เดี๋ยวจะกินอย่างนี้นะ
เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่สตรีทฟู้ดเมียงดง ที่ที่มีแต่ของอร่อยหลากหลายแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะคะ
เป็นกุ้งชุบมะพร้าว อร่อย
มาเดินหาของกินกันแล้วก็ตรงนี้นอกจากมีของกินยังมีแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะคะ ถือว่ามาแล้วคุ้มเลยทุกคน แต่ก่อนที่จะถึงค่ำคืนนี้เราพากันไปชมดอกไม้สวยๆในเมืองกันก่อน ฤดูที่เรามานะเป็นฤดูใบไม้ผลิพอดี ทริปนี้เราเดินทางมาจากเกาะเซจูนะคะ เดี๋ยวเราจะบินมาจากที่นั่นค่ะ จะเป็นยังไงก็ไปเที่ยวด้วยกันกับเราเลย
Have your attention, please. This is the final boarding call for East Star Airlines Flight seven oh two with service to Chop.
และตอนนี้เราก็กำลังจะบินไป seoul นะทุกคนอยู่ที่สนามบินเซจูกันแล้วอ่าวันนี้ท้องฟ้าแบบสดใสมากๆ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวลงตามไป
บินไป seoul กันนะทุกคน สนามบินนี้เราชอบนะ สวยดี
안내 말씀드리겠습니다. 여덟 시 사십오 분 서울 김포로 출발하는 제주항공
ได้เวลาที่เราต้องไปขึ้นเครื่องกันแล้ว เดี๋ยวเราบินไปลงที่สนามบินนานาชาติกิมโปนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเราก็จะถึง seoul แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้เราพาไปเที่ยวใน seoul ด้วยกัน โดยใช้รถสาธารณะนะคะ
อ๋อ
แอปพลิเคชันนำทางที่เกาหลีนะ เราจะใช้ Google Map ก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ แนะนำให้โหลดเป็นแอป Naver Map ขึ้นมาค่ะ หน้าตาแอปพลิเคชันก็เป็นแบบนี้นะ เราสามารถโหลดมาในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลย การใช้งานก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดวิธีการใช้งานคร่าวๆเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆลองดูค่ะ นี่ อันนี้หน้าตาของแอปพลิเคชันที่โหลดมาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ แนะนำให้ใส่เป็นภาษาเกาหลีจะดีกว่านะ วิธีการถ้าเราไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีของสถานที่ที่เราจะใส่ไปเนี่ยพิมพ์ยังไง ให้เราเข้าไปใน Google Map ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะ ตรงมุมซ้ายด้านบน กดลงไปค่ะ เห็นไหมที่เราขยายให้ดู ด้านบนจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ด้านล่างเป็นภาษาเกาหลีค่ะ พอได้แล้วเราก็ Copy ออกมาเลยนะ แล้วเราก็เอาไปวางตรงนี้เลยค่ะ ดูว่าตรงกับสถานที่ไหน ถ้าใช่แล้วก็กดเลือกค่ะ สามารถซูมขยายขึ้นมาดูได้นะคะ แล้วก็ในแอปเขาก็จะมีข้อมูลของส่วนที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้เราเลือกดูด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เลือกว่าเราจะไปสถานที่ไหนวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ เรามาเปิดที่ Google Map ก่อนนะ แล้วเราก็เซฟในส่วนที่เป็นภาษาเกาหลีออกไป นี่ อันนี้เราลองวางทั้งไทยทั้งเกาหลีนะคะ แล้วเราก็ตัดให้เหลือเฉพาะคำที่เกี่ยวข้องเท่านั้นค่ะ การบอกข้อมูลการเดินทางของเขาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เขาก็จะมีสายรถให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถเมล์รถไฟต่อกันยังไง เดินไปทางไหน มีหลายทางเลือกมากๆเลยค่ะ ส่วนเวลานั้นก็จะเป็นเวลาเรียลไทม์นะคะ ต้องขึ้นรถที่ป้ายไหนตรงไหนเวลาเท่าไหร่ ราคาค่ารถเป็นกี่วอน จะถึงเวลาเท่าไหร่ เขาก็บอกเราละเอียดเลยค่ะ แต่นี้เราจะกดลองนำทางไปให้ทุกคนดูนะ ไม่ได้นะ ตอนนี้เราทำอยู่ที่ประเทศไทย อันนี้ อันนั้นถ้าจะกดนำทางได้เลย ก็ต้องไปกดที่สถานที่ที่เราอยู่ค่ะ อันนี้ก็เลยเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะว่าถ้าจะไปรถบัสอย่างเดียวเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะไปรถไฟอย่างเดียว เลือกอะไรได้บ้าง อันนี้เราซูมขยายมาให้เห็นนะคะ ก็อาจจะมีบางคนสงสัยนะคะว่าแล้ว Google Map ล่ะ ถ้าเราลองใช้แล้วจะเป็นหน้าตายังไง อันนี้เราลองเปิดใน Google Map ให้ทุกคนดูนะคะ เขาก็จะบอกเส้นทางการเดินรถสาธารณะเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นรถบัสแล้วก็รถไฟ ส่วนอื่นๆลองกดเข้าไปไม่ว่าจะต้องเดินไปเท่าไหร่หรือว่าขับรถไปยังไง อันนี้เขาก็จะบอกเส้นทางไม่ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่จะเข้าไปดูว่าขึ้นรถตรงไหนเดินไปยังไง อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ ก็เลยต้องแนะนำให้ทุกคนโหลดเป็นแอป Naver Map มาเพื่อใช้ที่เกาหลีทุกอย่างจะเสถียรแล้วก็สะดวกที่สุดค่ะ
เรามาเที่ยวไหนเนี่ยวางอะไร
ในช่วงที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม อากาศก็กำลังสบายๆเลยนะคะ ประมาณสิบกว่าองศา แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยเดินแล้วก็ไม่ร้อนเลยช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้ผลิออกมาหลายจุดเหมือนกันนะคะ ถึงจะยังไม่เบ่งบานมากเท่าไหร่ แต่ก็มีให้เห็นสวยๆ เยอะอยู่พอสมควรค่ะ ถ้าใครมาในช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะ ก็จะเจอพอดกดที่บานเต็มที่แล้วฟูๆเลย ตอนนี้ของเราก็เพิ่งเริ่มนิดๆหน่อยๆเองนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันค่ะมาเกาหลีทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาเที่ยวพระราชวังค่ะ พระราชวังเคียงบกกุง แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเขามีจัดงานอะไรสักอย่างด้วยเลยทำให้บรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆด้านข้างในนะคะ บริเวณรอบๆ เห็นเขาบอกว่ามีดอกไม้ผลิบานหลายจุดเลย มีมุมสวยๆให้เดินชมเดินเที่ยวได้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวด้วยกันพาไปดูบรรยากาศสวยๆข้างในด้วยกันค่ะ ได้เวลากลับมาเช็คอินที่พักกันแล้ว คืนนี้เราพักกันอยู่ที่โรงแรมเซจองเมียงดงนะคะ จะบอกว่าที่นี่ทำเลดีมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราเก็บกระเป๋าอะไรกันเรียบร้อยแล้ว เราจะพาทุกคนไปเดินที่สตรีทฟู้ดเมียงดงด้วยกันค่ะ จากโรงแรมสามารถเดินไปถึงได้เลยนะ ก็จะมีทั้งแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ร้านอาหารแล้วก็เป็นสตรีทฟู้ดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เดินกันเข้ามานะคะ กลิ่นหอมโชยมาแต่ไกลเลยทุกคน เราน่าจะโดนตกกันตั้งแต่ร้านแรกๆเลยนะคะ เอานี้เนาะ
เออ
หรือเอาอย่างละหนึ่งหรือหรือลองดูก่อน
뭘 몰라 가지마. 씨. 너 가고 어떻게나. 씨.
สองพัน
สองพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งอัน
สองพันนี่
어미 쏘마.
ขนมปังไข่อะทุกคน ภาษาเกาหลีเขาก็จะเรียกกันว่าพเยลันปังนะคะ ลองซื้อมาชิมกันก่อนนะ
โอ้ร้อน นี่แน่มองกุ้งอยู่เนี่ย
ก่อนกินอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกินกุ้งดีไหม
เดี๋ยวจะกินอย่างนี้นะ
จะเป็นเหมือนขนมเค้กที่แบบสอดไส้ไปด้วยไข่ไก่นะ กินแล้วแบบเข้ากัน เหมือนจะมีเป็นชีสด้วยนะ ชีสโรยมาหน่อยๆ หอมเลยทุกคน กินแล้วก็อืม
เดี๋ยวจะขอลองกินก่อนนะ
我要好。
อืมอืมอร่อยอ่ะ อืม
เรียกได้ว่าถ้ามาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราแนะนำนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นก็จะหอมเตะจมูกเลยทุกคน ร้านต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไร เป็นเมนูที่น้าเราเดินมาแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยอยากกิน
Coconut shrimp, coconut.
เรียกกันง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นกุ้งสดๆเนี่ยทุกคนเขาเอามาชุบด้วยแป้ง มีมะพร้าวด้วยนะ แล้วเอาไปทอด
No, no, one more five. Coconut shrimp, coconut. Coconut shrimp.
อันนี้กุ้งชุบหมื่นวอนฮัลโหล
네, thank you. We no, no, one more five.
อ๋อโอเค เขาทำให้ใหม่ เป็นกุ้งชุบ
Coconut shrimp, coconut.
มะพร้าว
อร่อย
อร่อย
네, อร่อย
from Thailand
네, อร่อย
อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะหยิบถ้วยนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำให้ใหม่ หนึ่งหมื่นวอนนะทุกคน
Coconut shrimp, coconut. 아, 어서 오세요. Coconut shrimp.
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อันนี้คือ จะชุบแบบ
Coconut shrimp. 예, ขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ซอสนะทุกคน ก็จะมี
Coconut shrimp, coconut.
นี่ จะเป็นซอสพริกซอส
아, 어서 오세요. Coconut shrimp.
บีบไปแล้วกันนะ
네.
เป็นมะพร้าว กุ้งมะพร้าว
뭘로 드릴까요? 새우요. 네, 잠시만 계세요. 계좌이체 하시고 저희 직원 한 번만 보여주세요. 네.
นี่
튀기세요. 아, 한번 물갈이 해라고. 코코넛 슈림, 코코넛.
ได้มาแล้วแบบร้อนๆเลยทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูสิ
แล้วเราจะกินนะ อ่า เป็นอืม กรอบ อร่อยทุกคน หนึ่งหมื่นวอนได้ ห้าตัวมั้ง หกตัว อืม
จะมีเสื้อผ้าแล้วนะคะ ก็ยังมีขนมอีกทุกคน อันนี้เป็นแพนเค้ก มาร์ชเมลโล่ค่ะ เราจะกินอีกไหมเนาะ แพนเค้ก
Hi. 그리핑, 好笑是。
ของกินเขาเยอะมากนะอยากกินอะไร
Let's go.
แต่มันก็เป็นแป้งๆดีเนาะ ร้านน่ารักเนาะ
การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานีเมียงดงได้เลยค่ะ ออกที่ทางออก หก หรือว่า แปด ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะเลือกที่พักนะคะ เราก็แนะนำโซนนี้ค่ะ เลือกที่พักโซนนี้รับรองอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย ทำเลตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลย
โฮอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อันนี้เขา บอก
จะเอาหรือเปล่า
อ่าเอาดิเอาดิลองดิ
โฮต็อก เอาไหมโฮต็อกสองพัน
เออ
สองพันวอน มันมีไส้เดียวใช่ไหม เดี๋ยวหยิบตังค์ก่อน โฮต็อก สองพันวอนค่ะ อ้าว อันนี้กินได้เลยค่ะ อืม
ทอดใหม่ๆร้อน
อ่ะ
ๆเยิ้มขึ้นมาเลย
หนึ่งหมื่นเยน Power Michael Jordan. ข้างในเหมือนมีอะไรนะ From how many? Sixty thousand six. Okay. Look, look, look. One. Where are you from? Double four.
อันนี้ห้าพันเยน เป็นนม เป็นนมอ่ะนะแอด
กับชีส
อ๋อชีส แต่ร้านนี้ขายดีมาก ขายเยอะขนาดนี้
เดินกินมากันค่อนข้างอิ่มกันพอสมควร เดี๋ยวปิดท้ายคืนนี้เราหาร้านนั่งกินชิลๆกันดีกว่านะคะ เป็นร้านที่มีเบียร์กับไก่ค่ะ มาเกาหลีนะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการกินเบียร์คู่กับไก่นั่นเอง เดี๋ยวคืนนี้เรามาปิดท้ายกันที่ร้านนี้ทุกคน
มันฝรั่งเหรอ
อร่อย เหมือนไก่ป๊อปเล็กๆอ่ะ ไก่น่องๆนั่นแหละ แล้วก็ อ๋อแต่อย่างนี้ดีมันไม่มีมันไม่มีกระดูกไง เออ
เดี๋ยวเช้าวันนี้ก่อนกลับนะคะ เราพากันเดินเล่นแถวๆที่พักกันดีกว่าค่ะ กระเป๋าแพ็คเก็บไว้เรียบร้อยแล้วฝากไว้ที่โรงแรมนะ พักย่านนี้ก็จะมีให้เดินเที่ยวเดินเล่นหลายที่อยู่พอสมควร เราว่านะการมาเที่ยวที่นี่ในช่วงฤดูนี้เป็นอะไรที่เราชอบมากๆเลย เหมือนกับการผลิบานแล้วก็เริ่มต้นอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ ชอบมาก ฤดูนี้นะคะก็จะอากาศกำลังดีเลย สามารถเดินเที่ยวได้สบายๆเลยค่ะ แนะนำว่าเป็นช่วงปลายเดือนมีนาถึงประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะ ปิดท้ายก่อนกลับเราอยากมาทานไก่ร้านนี้ค่ะ เมื่อวานต่อคิวกันไปแล้ว แต่ว่าคิวเยอะมากๆ เราก็เลย เฮ้ย เดี๋ยวเช้าวันนี้มากินที่ร้านนี้กันดีกว่าค่ะ มาดูซิว่าเราจะได้เป็นคิวที่เท่าไหร่เนาะ
เรามารอกินไก่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเรามาแล้วแบบเขา เออรับแบบกลับบ้านอย่างเดียวเราไม่ได้นั่งที่ร้านแล้วร้านคนเต็มอะค่ะ นี่วันนี้เราก็มาต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะ คนเริ่มได้เข้าไปแล้ว ดูซิว่าเราจะได้นั่งหรือเปล่า
และในที่สุดก็ได้ที่นั่งแล้วนะทุกคน แต่แต่เวลาของเราจำกัดค่ะ พอได้ที่นั่งแล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการรออาหารอีก ซึ่งน่าจะไม่ทันเดี๋ยวเราหาร้านอื่นแทนก่อนนะ
เพราะว่าเรารีบเรารีบ สิบสองห้าศูนย์อุ้ยหลอดน่ารัก
เป็นอีกหนึ่งการเดินทางของทริปเที่ยวสามเมืองในเกาหลีใต้ที่เราชอบและประทับใจมากจริงๆ